สวัสดีครับผมสำหรับคนที่ใช้ Twitch บนมือถือนะครับหรือผ่านแอปนะครับแล้วก็หาปุ่ม Logout ออกจากบัญชีของเราไม่เจอนะครับมาทำตามคลิปนี้ได้เลยง่ายๆ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดแอป Twitch ของเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาให้เรียบร้อยบนมือถือก่อนนะจากนั้นให้สังเกตตรงมุมซ้ายมือด้านบนนะครับนี่ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับของผมจะเป็นเจ้าแมวตัวนี้นะก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ ในส่วนนี้ให้เพื่อนๆ กดไปที่การตั้งค่าบัญชีที่เมนูล่างสุดนะครับถ้าใครเป็นภาษาอื่นสังเกตตรงรูปฟันเฟืองทางด้านหน้านะครับก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นทางด้านล่างสุดตรงนี้นะครับเขาจะมีปุ่มคำว่า Logout อยู่นะครับนี่ตรงที่ลูกศรชี้นะให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลย แล้วเขาก็จะถามนะครับว่าเราต้องการ Logout ออกจากบัญชีนี้ใช่หรือไม่เพื่อนๆก็กดไปที่คำว่า Logout โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ